สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่เรื่องเด่นวันนี้ค่ะ Pick A Card ดวงรายวันประจำวันที่ 7 กันยายน 2564 นะคะ ต้องบอกก่อนค่ะว่าวันนี้เรามีไพ่เลือกทั้งหมด 3 กอง กองที่ 1 กองที่ 2 และกองที่ 3 นะคะ การทำนายนะคะเป็นการทำนายโดยภาพรวมไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าว่ากันนะคะ ฟังไว้เป็นแนวทางเฉยๆค่ะ แล้วก็ขอให้ ถ้าเกิดว่าชอบนะคะ ฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานด้วยค่ะ คุณสามารถพบกับเรื่องเด่นวันนี้ Pick a Card ดวงรายวันของเราได้ทุกวันในเวลาทุ่มครึ่งนะคะ เพียงแค่กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ค่ะ จะไม่พลาดคลิปสำคัญนี้ในทุกๆวันแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาตั้งจิตอธิษฐานแล้วมาฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่1นะคะ คุณได้ไพ่2เหรียญค่ะ อัศวินถือไม้เท้าค่ะ1ดาบค่ะ9ถ้วยค่ะ แล้วก็ราชินีถือไม้เท้านะคะ อย่างแรกเลยต้องบอกว่าพลังงานของคนที่เลือกไพ่ในกองที่1ในวันนี้นะคะ เป็นพลังงานที่มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจมากเลยค่ะ คุณเป็นบุคคลที่ สู้ลุยไม่ถอยนะคะ แล้วในตอนนี้นะคะ คือกำลังมีโปรเจกต์หรือกำลังมีสิ่งที่คิด หรือกำลังอยากจะมีการขยับขยายต่อยอดในเรื่องของการเงิน ให้มีภาวะในเรื่องของการหมุนเวียนที่ดีขึ้นนะคะ บางสิ่งบางอย่างเหมือนกับว่าหลายๆคนกำลังจะเริ่มเขาเรียกว่าอะไรนะ มีภาวะการเงินที่เหมือนเริ่มดีขึ้น หรือว่าการเงินที่มันมีความคล่องตัวมากขึ้น คุณเริ่มจะกระโจนทะยาน หรือว่าเริ่มรู้สึกว่าคล่องขึ้นกับการทำงานหรือการใช้ชีวิตว่าง่ายๆคือการเป็นการปรับตัวไปในเวลานี้แหละค่ะที่เหมาะสมมากๆ แล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเราเหมือนกับมีการมองหา แล้วก็แต่ในขณะเดียวกันนะคะในเรื่องของการเงินยังเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าประมาทไม่ได้ แล้วก็จะต้องดูแลนะคะ ดูแลแล้วก็ประคับประคองอย่างนี้ต่อไป แต่ใจอ่ะมันมีความรู้สึกมุ่งมั่น มีความรู้สึกทะเยอแบบทะยานที่จะไปทำแล้วก็มีความรู้สึกว่าตื่นเต้นนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าสนุกกับสิ่งที่ทำอยู่ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยค่ะ สิ่งถัดมาคือเขาบอกว่าในเรื่องของความสำเร็จนะคะไพ่ความสำเร็จของคุณนะ มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่า คุณรู้อยู่แล้วว่าตอนนี้คุณต้องทำอะไรแล้วควรจะประคับประคองแล้วไปแบบไหน เขาบอกว่าไม่ต้องห่วงคุณเลย ในหัวคุณมันมีทางคิดทางหนีทีไล่ไว้อย่างดีเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็มีความมุ่งมั่นแล้วก็มีความตั้งใจ วันนี้อยู่ที่ว่าจังหวะไหนควรใช้อะไร จังหวะไหนควรทำอะไร เขาบอกว่าความเหนื่อยความล้าหรือว่าสิ่งที่คุณต้องลุยอ่ะคุณไม่กลัวคุณไม่หวาดหวั่น เพราะวันนี้มันเหมือนกับว่าสายตาจับจ้องไปที่ตัวเหรียญตัวเงินนะ สิ่งทิศทางที่เห็นจะเป็นเงินเนี่ยเอาหมดเลยทุกอย่างเลยนะ หัวใจมันแบบทะยานไปสังขารไม่เอื้อก็ยังจะทะยานไปต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยความมุ่งมั่นความตั้งใจเนี่ยค่อนข้างโอเคไม่ต้องเป็นกังวลเลยค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่บอกอยากจะบอกก็คือว่า คุณเริ่มละเมียดละไมในการทำงานละเมียดละไมในการใช้ชีวิตจากที่คำว่าละเมียดละไมในตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าเจ้าสำอางหรือว่าอะไรนะแต่เป็นลักษณะเหมือนกับว่าเริ่มรู้ว่าเฮ้ยมันต้องวางชีวิตยังไงเริ่มอยู่เป็นอะเริ่มรู้สึกว่าวางใจยังไงเป็นแบบไหนที่จะผ่อนคลายความทุกข์ผ่อนคลายความกังวลลงแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเริ่มเข้าใจว่าเราท้อไม่ได้นะเราต้องลุยเราต้องทำและเราอะทำได้เพียงแต่ว่าเหมือนกับโดย character อาจจะเป็นบุคคลที่แบบว่าไม่ได้จริงจังที่แบบว่าเอ้ยต้องแบบเดี๋ยวนี้ทำอะไรแบบไม่ใช่คน character ดุดันอะเป็น character ของคนละเมียดละไมหรือเป็น character ของคนที่แบบว่า เหมือนกับว่า มีความอ่อนโยนหรือว่าเป็น character ของคนที่มีความรู้สึกว่าไม่เป็นไรทำเวลาทำอ่ะฉันทำจริงแต่ฉันจะต้องทำทุกชิ้นหรือทำทุกอย่างให้มันออกมาดีคือแบบไม่ดุดันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนภายนอกอาจจะมองบอกว่าดูคุณ chill จังเลยแต่จริงๆไม่ใช่ chill นะคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความแบบปราณีตบรรจงนะมีความละเมียดละไมละเอียดอ่อนมองทุกมุมเก็บทุก step วิธีการพูดวิธีการเจรจาละเมียดละไมบ้าง <laughs> แต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยจริงจังนะอะไรเงี้ยวันนี้สิ่งที่ไพ่บอกค่ะว่าลักษณะของการคิดหรือลักษณะของสิ่งที่คุณวางแผนน่ะเป็นราชินีถือไม้เท้าเนี่ยต้องบอกว่าการวางแผนของคุณน่ะเป็นลักษณะของการรอการเติบโตหรือลักษณะของการที่แบบอดทนรอคอยได้คุณอยากจะเห็นแบบ ต้นทานตะวันต้นนี้มันเกิดดอกออกผลคุณไม่ได้คิดแค่ปลูกแค่ต้นเดียวแต่คุณคิดว่าคุณจะปลูกทั้งแปลงปลูกทั้งกระถางปลูกทั้งไร่หรือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยรอคอยเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรนะวางแผนในระยะยาวแล้วก็มุ่งมั่นด้วยนะ <laughs> ว่าฉันจะต้องทำให้ได้ฉันจะต้องทำให้สำเร็จซึ่งพลังงานบ่งบอกถึงว่าสิ่งที่คุณคิดและสิ่งที่คุณทำอะค่ะมันจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นมันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเหมือนหัวใจคุณทะยานเหมือนจะหัวใจคุณกล้าและหัวใจคุณวิ่งไปแล้วอะดังนั้นนะคะในวันนี้ประคับประคองชีวิตประคับประคองกำลังใจประคับประคองร่างกายนะคะวางแผนการใช้ชีวิตที่ดีวางแผนการเงินให้ดีเดี๋ยวทุกอย่างที่ดีมันจะค่อยๆเกิดดอกออกผลและติดตามมาอย่างแน่นอนค่ะเดี๋ยวเราดูพลังไพ่พระพิฆเนศกัน มีความมั่นคงมีความเชื่อมั่นแล้วก็มีความเอื้ออาทรต่อผู้ร่วมงานต่อคนที่คุณทำงานด้วยมีความเมตตาต่อคุณที่ต่อลูกค้าต่อคนที่คุณร่วมงานด้วยแล้วก็เหมือนกับว่ามีความเขาเรียกอะไรนะดูแลตัวเองอะแบ่งปันนี่คือพลังงานของคุณนะและท่านก็บอกว่าในการที่คุณแบ่งปันการที่คุณเอื้ออาทรหรือการที่คุณแบบมีน้ำใจต่อคนรอบข้างอะวันหนึ่งจะนำสิ่งดีกลับมาให้กับคุณนี่โอ้โหพลังงานดูโตเป็นผู้ใหญ่มากเลยนะคะ เขาบอกว่าทั้งหมดและทั้งมวลเนี่ยนะคะคือความการขับเคลื่อนของคุณหรือสิ่งที่คุณจะขับเคลื่อนต่อไปเนี้ยค่ะมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ว่าจะเป็นกลุ่มคนที่มีความรู้สึกว่า โอเคละฉันวางแผนชีวิตฉันฉันจะทำแบบนี้ค่อยๆประคับประคองค่อยๆดูค่อยๆทำค่อยๆแบบเหมือนละเมียดละไมแล้วมีความรู้สึกว่าเป็นจิตใจที่สุขุมมากขึ้นต้องพูดแบบนี้ดีกว่านะคะโอ้ท่านบอกว่า ท่านเห็นรอยยิ้มของคุณเห็นความสุขของคุณแม้มีความเหนื่อยแม้มีความล้าแม้รู้สึกว่าลำบากในการที่แบบใช้ชีวิตหรือว่า ต้องมีความเขาเรียกอะไรนะวิตกหรือกังวลแต่อะไรแต่พลังงานในกลุ่มนี้สิ่งที่ท่านอวยพรเลยคือขอให้คุณมีความสุขแล้วก็ขอให้คุณทำสิ่งใดก็แล้วแต่เนี่ยมันมีความสำเร็จเกิดขึ้นที่สำคัญท่านอวยพรให้คุณมีบริวารที่ดีมีผู้ร่วมงานที่ดีแล้วมีคนที่ ทำงานกับคุณได้เป็นอย่างดีขอให้ทุกอย่างมันกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพื่อให้ทุกอย่างค่ะมันก้าวข้ามแล้วมันสามารถเกิดความสำเร็จในอนาคตอย่างแน่นอนค่ะเอาละค่ะอันนี้เป็นพลังงานที่ฝากไว้สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่1นะคะสวยงามมากเลยรู้สึกอบอุ่น <laughs> นะคะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะประคับประคองชีวิตแล้วก็ทุกคนก็จะเขาเรียกว่าอะไรนะคะมีใจที่ฮึกเหิมแล้วก็มีความสำเร็จมีสิ่งดีๆรอคอยคุณอยู่นะคะส่งกำลังใจให้คนเลือกไพ่ในกองที่1ค่ะแล้วพบกันใหม่กับเรื่องเด่นวันนี้ Pick a Card ดวงรายวันของเราได้ทุกวันในเวลาทุ่มครึ่งถ้าชอบฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานนะคะพรุ่งนี้พบกันค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่2นะคะไพ่ประจำตัวของคุณนะคะคือ4เหรียญค่ะ5เหรียญค่ะเดวิลค่ะ6ดาบนะคะแล้วก็ไพ่สีถ้วยต้องบอกว่าวันนี้ค่ะยิ่งอยากจะ save เงินมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งมีรายจ่ายออกมากเท่านั้นนะคะแล้วก็มันทำให้คุณรู้สึกเหมือนว่าความเครียดกลับมาเกาะกุมหัวใจอีกแล้วค่ะมีความรู้สึกว่าโอ๊ยทำไมมันเป็นแบบนี้เหมือนบางคนนะคะตื่นเช้ามาแก๊สหมดต้องสั่งแก๊สบางคนตื่นเช้ามาเฮ้ยข้าวสารไม่พอบางคนตื่นเช้ามาเมื่อคืนฝนตกของเสียหายหรืออะไรแบบนี้คือมันมีเหตุทำให้เรารู้สึกว่ามันต้องเสียเงินอีกแล้วฉันอุตส่าห์แบบว่าเหมือนกับพยายาม save พยายามอะไรอย่างเงี้ยไพ่บอกไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรถ้ามันมีเหตุอันให้ต้องเสียเงินมีความจำเป็นอันต้องเสียเงินและการเสียเงินนั้นนะเพื่อการเจ็บป่วยหรือว่าเพื่อการที่จะต่อยอดหรือว่ามันมีเหมือนกับจำเป็นต้องเปลี่ยนนะไพ่บอกว่าทำไปเถอะนะคะอย่าเพิ่งกังวลอย่าเพิ่งเครียดอย่าเพิ่งรู้สึกแบบกุมขมับแล้วแบบโอ๊ยฉันจะไหวไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งท่านบอกว่าเดี๋ยวเสียเท่าไหร่เดี๋ยวได้คืนเท่านั้นค่ะเพียงแต่ว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกบอกว่าโอ้จะไหวไหมเนี่ยจะไปถึงปลายทางที่ต้องใจไหมคือมันเป็นความรู้สึกของความกังวลสำหรับคนเลือกไพ่ในกองที่2ดังนั้นในวันนี้พันบอกว่าเป็นการวัดใจนะคะเป็นการวัดใจอย่างหนึ่งใครที่วันนี้บูชาพระพิฆเนศบูชาท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะใครที่แบบ ร้องตื่นเช้ามาโอ๊ยพ่ออะไรอย่างเงี้ยแบบหรือโอ๊ยแม่เนี่ยโอ๊ยใจเย็นๆนะทำไมเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยทำไมเป็นแบบนี้ตั้งคำถามอ่ะอย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจอย่าเพิ่งมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเหมือนแบบมันจะแย่หรือเปล่าท่านบอกประคับประคองไปได้ในวันนี้นะคะแล้วที่สำคัญคือมันเหมือนกับว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบเหนือความคาดหมายเราหรือแบบเอ้ยแบบเฮ้ยแบบไม่ได้คาดคิดอยู่ไม่อยู่ในระบบท่านบอกใจเย็นๆค่ะทุกอย่างมันมีในเรื่องในสิ่งที่เกิดขึ้นมีเรื่องดีเสมอนะคะแล้วในสิ่งที่มันไม่เราคิดว่ามันไม่ดีมันอาจจะมีสิ่งดีที่ซ่อนอยู่ในวันนั้นก็ได้ค่ะแล้วที่สำคัญนะคะในวันนี้นอกจากเสียเงินแล้วเนี่ยอาจจะทำให้รู้สึกแบบหงุดหงิดรู้สึกใครพูดอะไรหรือใครทำอะไรด้วยเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยโอเคแล้วตัวคุณอาจจะมีอาการลักษณะเหมือนกับท้องอืดท้องเฟ้อนะคะอาการเหมือนมีลมในท้องค่อนข้างเยอะ วันนี้ไพ่ก็เลยบอกว่าใจเย็นๆ <laughs> ทุกอย่างต้องใจเย็นๆแล้วค่อยๆประคับประคองแล้วค่อยๆเป็นไปค่ะเดี๋ยวมันจะผ่านไปได้อย่างดีแน่นอนนะคะแต่ว่าวันนี้อาจจะต้องควบคุมอารมณ์แล้วก็รู้สึกเหมือนอาจจะตื่นเช้ามารู้สึกแบบเหมือนแบบใจเสียหรืออะไรเงี้ยไพ่บอกใจเย็นๆทุกอย่างผ่านไปได้นะคะทุกอย่างผ่านไปได้เดี๋ยวดูซิพลังไพ่พระพิฆเนศจะบอกอะไรคุณ โอ้ยท่านบอกว่าท่านโอบกอดคุณอยู่นะท่านประคับประคองคุณอยู่แล้วท่านดูแลคุณอยู่ใจเย็นๆใจเย็นๆทุกอย่างผ่านได้นะคะ นี่ท่านบอกว่าวันนี้แบบอะไรที่มันต้องเสียก็เสียไปนะคะอย่างน้อยคือ ถ้ามีใครในบ้านเจ็บป่วยได้ไข้ก็รักษาให้หายมีเรื่องอะไรที่ต้องใช้มีเงินอะไรที่ต้องเสียมีต้องซื้อต้องเตรียมต้องอะไรท่านบอกว่ามันคือการลงทุนมันคือความก้าวหน้ามันคือการขับเคลื่อนนะคะ วันนี้ท่านบอกว่าวัดใจกันเดี๋ยวท่านให้คืนแล้วจริงๆท่านบอกว่าพูดตามหลักความเป็นจริงนะครูบาอาจารย์คุณไม่เคยทิ้งคุณเลยเพียงแค่วันนี้ตื่นเช้ามาอาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยแบบอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรทุกอย่างอ่ะมันยังอยู่ในการดูแลแล้วมันยังสามารถไปได้คุณเอาอยู่แน่นอนนะคะเพียงแต่ว่าวันนี้อย่างที่ท่านพูดบอกว่าเฮ้ยถ้ามันแบบเหมือนกับมันเป็นการวัดใจอ่ะบางคนจะรู้สึกแล้วว่าเช้าเนี้ยเสียไปละค่าร่มอ่ะค่ารองเท้าค่านู่นค่านี้ค่านั่นตกเย็นมาคุณอาจจะว่าโอ้ได้คืนจะรู้สึกโล่งขึ้นทีนี้ท่านบอกว่าในเมื่อรู้ว่าท่านบอกแล้วว่าจะได้คืนท่านบอกว่ายังไงเดี๋ยวก็จะได้คืนกลับมาในสิ่งที่เสียไปจะกังวลทำไมวันนี้นะคะวันนี้ทำทุกอย่างให้มันเป็นไปตามไม้ที่ลอยตามน้ำเหมือนกับว่ามีหน้าที่อะไรก็คือทำไปนะคะตัดความกังวลคลายความกังวลลงสักนิดนึงนะคะแล้วก็เพื่อเปิดรับโอกาสดีๆสิ่งดีๆที่มันจะเข้ามาในชีวิตเพื่อจะเติมเต็มชีวิตของเราให้มันดีมากขึ้นนะสุดท้ายที่สุดแล้วอะคือยังไงคุณก็สามารถที่จะประคับประคองนะคะหรือว่าสามารถหาเงินมาเติมในยอดที่คุณต้องการได้อย่างแน่นอนค่ะนะแล้วก็เหมือนกับว่าวันนี้ถ้าเกิดว่ามีคนในบ้านเจ็บไข้ได้ป่วยหรือมีคนในบ้านมีอะไรที่ต้องใช้เงินนะคะหรือมีอะไรที่ต้องแบบว่าจ่ายไปในวันนี้ก็คือขอให้มองว่าเป็นการจ่ายที่แบบว่าล่วงหน้าเป็นการจ่ายที่เหมือนกับว่าเดี๋ยวก็ได้คืนกลับมาเป็นการจ่ายที่ต่อเส้นทางการทำกินของคุณเพราะฉะนั้นอย่าคิดมากแล้วก็อย่าเป็นกังวลนะคะอะไรเสียหายวันนี้ซ่อมแซมไปค่ะเดี๋ยวทุกอย่างจะสามารถกลับคืนมาได้อย่างแน่นอนที่สำคัญท่านบอกว่าวันนี้นะมันเป็นเหมือนวันวัดใจอะขับเคลื่อนด้วยพลังงานขับเคลื่อนด้วยแบบ เหมือนกับความเข้มแข็งในใจอาจจะมีบางคนวันนี้รับออเดอร์ผิดทำออเดอร์ผิดจดโน้ตจดออเดอร์ผิดแล้วอาจจะเหมือนกับว่า ต้องทำใหม่ต้องทำซ้ำอะไรพวกนี้อะไรที่เป็นความผิดพลาดในวันนี้ก็ถือซะว่าแบบช่างมันเดี๋ยวมันทุกอย่างมันแก้ไขได้มันปรับเปลี่ยนได้เชื่อสิถ้าต่อให้คุณทำก๋วยเตี๋ยวผิดชามเดี๋ยวก็มีคนกินชามที่คุณทำอ่ะหรือมีคนซื้อตามที่คุณทำอ่ะมันไม่เสียหายแล้วมันไม่ขาดทุนอย่างแน่นอนค่ะส่งกำลังใจคนเลือกไพ่ในกองที่2นะคะแล้วพบกันใหม่กับเรื่องเด่นวันนี้ Pick a Card ดวงรายวันของอิ่มอุ่นพยากรณ์3926ได้ทุกวันในเวลาทุ่มครึ่งค่ะถ้าชอบฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานด้วยนะคะพลังงานกองที่2วันนี้นะคะเชื่อมั่นต้องเชื่อมั่นค่ะต้องเชื่อมั่นในครูบาอาจารย์ต้องเชื่อมั่นในว่าคุณจัดการสามารถจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้แล้วทุกอย่างจะขับเคลื่อนไปด้วยดีอย่างแน่นอนค่ะส่งกำลังใจให้นะคะเราพบกันพรุ่งนี้ค่ะ คนที่เลือกไพ่ในกองที่3นะคะคุณได้ไพ่6ไม้เท้าค่ะ4ดาบค่ะ1ถ้วยค่ะ9ไม้เท้าค่ะแล้วก็2ถ้วยนะคะวันนี้อะไรๆที่มันปูทางมาแล้วอ่ะมันอาจจะดูสะดุดกึกนึงสะดุดกึกจากอะไรจากความไม่พร้อมจากปัญหาเรื่องสุขภาพของคุณหรือจากอุปสรรคที่คุณยังหาทางออกไม่ได้ยังหาทางแก้ไม่ได้แต่วันนี้นะคะคุณจะมีผู้ช่วยที่ดีค่ะอาจจะมีหุ้นส่วนหรืออาจจะมีคู่ค้าหรืออาจจะมีเพื่อนหรืออาจจะมีผู้รู้มาช่วยแนะนำช่วยแก้ไขแล้วช่วยทำให้อุปสรรคต่างๆของคุณอ่ะมันหาทางออกได้เจอนะคะทีนี้มันก็จะเกิดการเฉลิมฉลองแต่ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าระยะเวลาในการแก้ไขปัญหาของแต่ละคนอ่ะมีไม่เท่ากันบางคนอาจจะพูดประโยคเดียวสว่างเลยบางคนอาจจะแบบว่า คลิกเดียวสว่างเลยแต่บางคนอาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ว่าโดยภาพรวมทั้งหมดแล้วอะค่ะมันก็เหมือนกับว่ามันมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นนะคะมันมีแนวโน้มที่เหมือนกับว่ามันจะเห็นความสำเร็จหรือว่ามีแนวโน้มที่มันจะสามารถที่จะขยับไปได้นะคะวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะที่เป็นช่องทางของความสำเร็จนะหรือคุณเห็นความสำเร็จมันรอคอยคุณอยู่แล้วคุณก็ต้องเหมือนกับว่าโฟกัสไปที่ตรงนั้นในขณะเดียวกันในการแก้ปัญหาหรือว่าอุปสรรคที่มัน drop คุณหรือว่าตรึงคุณไว้ไม่ให้คุณเดินต่อไปตรงนี้ไพ่บอกว่าอย่าเพิ่งลุกพรวดพลาดอย่าเพิ่งตัดสินใจด่วนบางทีบางอย่างต้องใช้ระยะเวลาในขณะเดียวกันต้องตรึกตรองในเรื่องของปัญหาให้ดีเพราะอาจจะเป็นลักษณะของท่านอยากให้แก้ปัญหาลักษณะของปัญหาระยะยาวหรือการมองไกลๆนะคะยิ่งใครมีที่ปรึกษาในวันนี้ค่ะหรือว่าใครมีคู่ buddy ในการทำงานหรือใครที่เหมือนกับว่ามีหุ้นส่วนวันนี้อาจจะต้องคุยกันในลักษณะที่ว่าไม่ใช่ปัญหาเฉพาะหน้าแต่คุยกันในลักษณะปัญหาระยะยาวซึ่งมันจะทำให้เหมือนกับว่าทุกอย่างอ่ะมันไปได้คล่องแล้วมันไปได้ดีมากกว่านี้อันนี้ฝากไว้เลยนะคะวันนี้คุณอาจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับหลังข้อกระดูกกล้ามเนื้อนะคะเรื่อยลงไปถึงเอวถึงช่วงก้นกบนะคะบางคนลงขาหรือบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับภาวะความเครียดค่ะหรือบางคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับอาการเจ็บหน้าอกหรืออาการเจ็บในช่องท้องนะคะต้องระมัดระวังตัวเองนิดนึงแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วถือว่าดีค่ะไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงเดี๋ยวเราดูพลังงานไพ่พระพิฆเนศกันเนาะ โอ้โห คุณอาจจะต้องแบบว่าแม่หมอแนะนำนะคือติดปัญหาอะไรอ่ะในวันนี้อาจจะต้องแบบเสริมดวงตัวเองนิดนึงนะพลังงานขึ้นมา1คือการทำสมาธิการแผ่เมตตานะคะ2การกรวดน้ำหรือ3ถ้าเกิดเป็นไปได้ในวันนี้ค่ะคือลองทำบุญด้านแสงสว่างหรือว่าลองทำบุญในลักษณะของการ แก้ไขเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บดูนะคะอาจจะเป็นตัวช่วยเป็นทริคนะคะในการที่เหมือนกับว่าให้เสริมพลังงานตัวเองนะคะหรือว่าเสริมดวงชะตาของตัวเองหรือว่าเปิดทิศเปิดทางท่านบอกว่าไม่ต้องทำมากไม่ต้องทำน้อย <laughs> ไม่ต้องทำมากเอาแค่พอประมาณ 10-20 บาทเท่าที่มีนะคะแต่เหมือนกับว่า อาจจะเขาเรียกว่าอะไรนะอุทิศบุญหรือว่าส่งผลบุญในตรงนี้แล้วประเด็นสำคัญสุดในวันนี้คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้นีดในเรื่องของการทำบุญลักษณะการโอนเงินหรือลักษณะอะไรแบบนี้ก็ต้องเหมือนกับการอาจจะต้องใช้มุมมองในเรื่องของจิตใจค่ะยกระดับจิตใจหรือว่าพัฒนาจิตใจหรือว่าเพิ่มพลังให้กับจิตใจของตัวเองนะคะในการที่จะแบบว่ามีพลังในการแก้ไขปัญหาหรือว่าแก้ไขอุปสรรคต่อไปนะคะ เขาบอกว่า บางอย่างอะเราวิธีการคิดอะคิดง่ายๆเหมือนเด็กอะเหมือนเด็กเล่นเหมือนเด็กอะคิดแบบเด็กๆอะคือคิดแค่ว่าเหตุและผลคือไม่ต้องคิดอะไร ซ้ำซ้อนนะคะแล้วก็บางอย่างอะมันเหมือนกับว่าสิ่งที่ทำอีกอันนึงก็คือเหมือนกับว่าจริงๆแล้วพลังงานขึ้นมาเหมือนกับว่า บางทีความไม่รู้ของเราหรือบางทีการที่เราคิดอะไรแบบง่ายๆตรงไปตรงมาน่ะมันอาจจะเป็นหนทางที่แบบว่าช่วยแก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้นะคะแต่ว่าวันนี้จะทำอะไรจะแก้ไขหรืออะไรแล้วแต่ <laughs> พิจารณาในเรื่องของอะไรรู้ไหมเรื่องของผลที่จะตามมาให้ดีๆความหมายก็คือเหมือนกับว่าอาจจะต้องมองในระยะยาวอย่างที่ไพ่พูดมาตั้งแต่ต้นนะในการที่แบบว่าทำอะไรก็แล้วแต่คือบางทีต้องทำเหมือนเป็นหลักการมีหลักการมีเหตุและมีผลอย่าคิดเป็นเด็กแต่ในขณะเดียวกันในการคิดเป็นเด็กอะเด็กจะคิดอะไรพูดอะไรพูดออกมาตรงๆคิดอะไรตรงไปตรงมาแต่อันนี้คือสิ่งที่เหมือนควรจะคิดก็คือมองตรงๆว่าปัญหามันเกิดขึ้นอะไรไม่ต้องคิดซับซ้อนเลยแล้วก็แก้ตามปัญหานั้นแต่ว่าบางทีเหมือนกับว่าอย่าแก้ไขปัญหาแบบเด็กเหมือนกับว่าอย่าแก้ปัญหาด้วยอารมณ์หรืออย่าแก้ปัญหาด้วยแบบการประชดประชันหรืออย่าแก้ปัญหาด้วยว่าเอาแบบนี้แล้วก็ทำแบบนี้คือเขาบอกว่าให้มองในระยะยาวๆนะอันนี้คือสิ่งที่เตือนไว้สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่3นะจ๊ะแล้วก็สิ่งที่มันแอบซ่อนอยู่อะในตัวตนของคุณน่ะศักยภาพความสามารถเอามันออกมาคุณมีวิธีในการเจรจามีคำพูดหรือมีความคิดอะไรที่จะออกมาแชร์ไอเดียให้โลกรู้บอกเขานิดนึงมันอาจจะช่วยทำให้การแก้ไขปัญหาเนี่ยมีความแบบแข็งแรงหรือมีหลักการและมีเหตุผลหรือว่าเขาบอกว่าเหมือนกับมันจะ หนักแน่นนะคะเราก็สามารถที่จะฟันฉับในการตัดสินใจได้อย่างแน่นอนอันนี้ฝากไว้สำหรับพลังงานของคนที่เลือกไพ่ในกองที่3ค่ะเอาล่ะแล้วพบกันใหม่กับเรื่องเด่นวันนี้ Pick A Card ดวงรายวันของเราได้ทุกวันในเวลา ทุ่มครึ่งนะคะถ้าชอบฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วฝากกดแชร์ค่ะ เตือนนิดนึงสำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่3นะคะในเรื่องของการที่ จะออกความคิดเห็นหรือการจะพูดอะไรหรือการจะตัดสินใจอะไรในวันนี้นะคะสิ่งหนึ่งคืออย่างที่บอกนะเราต้องดูในเรื่องของทิศทางนะคะและแนวโน้มและมุมมองสิ่งที่มันอยู่ไกลๆสิ่งที่มันไปไกลๆเพราะว่าชีวิตที่เราจะเดินมันไม่ได้เดินแค่วัน2วันเนาะมันเป็นสิ่งที่ ไปอีกยาวอ่ะเพราะฉะนั้นในการตัดสินใจหรือในการแก้ไขปัญหาอะไรหรือในการจะเริ่มต้นหรือในการที่จะแบบว่าเจรจาอะไรก็แล้วแต่เอายาวๆคิดยาวๆนะหรือว่าวางแผนในการแก้ไขหรือจัดการมันในระยะยาวให้มันเหมือนกับว่า ไม่ได้มีปัญหาทุกวันหรือไม่ได้ต้องแก้ไขทุกวันอะทำอะไรก็แล้วแต่ทำให้มันแบบเป็นมาตรฐานแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีค่ะนะฝากไว้สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่ 3 แล้วพบกันใหม่กับเรื่องเด่นวันนี้ Pick A Card ดวงรายวันของเราได้ทุกวันเวลาทุ่มครึ่งค่ะถ้าชอบฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งและฝากกดแชร์นะคะพรุ่งนี้พบกันค่ะสวัสดีค่ะ